Ford Everest Next Gen นะครับคันนี้ติดตัวชุดกล่องนะครับของ Thule นะครับเป็นตัว Thule Motion XT Size XL นะครับผม ในส่วนของตัวกล่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสีดำ Black Glossy นะครับผมมีกุญแจล็อกกันขโมยนะครับ จะเป็นตัวกุญแจล็อกกันขโมยนะครับ สามารถล็อกได้ทั้งสองฝั่งเปิดปิดได้สองฝั่งนะครับผมตัวนี้จะเป็นแบบตัวสไลด์เปิดนะครับ จะมีตัวสปริงล็อกนะครับทั้ง 3 จุดของตัวล็อกกล่องนะครับผม ในส่วนของตัวขาจับตัวนี้จะเป็นแบบก้ามปูนะครับ เป็นล็อกแบบตั้งปอนนะครับทำให้แน่นหนานะครับ เวลาขับขี่นะครับ ไม่ต้องกลัวหลุดนะครับผม ตัวผิวกล่องจะเป็นสีดำ Black Glossy นะครับ ตัวนี้ความจุจะอยู่ที่500 ลิตรนะครับ เป็นตัว motion ตัวกล่องลูกค้าสามารถติดตั้งเองและถอดเองได้นะครับ ไม่ยากนะครับผม โอเคครับสำหรับ Ford Everest นะครับผมติดตัวชุดกล่องของ Thule นะครับ เป็น Thule Motion XT Size XL ครับ